เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ กล้องราคาประหยัดนะครับ เป็นกล้อง Bushnell นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรุ่นนะครับ นี่นะครับ Bushnell นะครับ 3-9x40 นะครับผม EG นะครับผมตัวนี้จะมีไฟนะครับเส้นเล็งจะมีไฟนะครับผม โอเคนะครับ กล่องเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับผมท่านไหนที่เห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมจะเอามาเรื่อยๆนะครับผมสินค้าราคาประหยัดนะครับ จะมาขายให้เพื่อนๆพี่ๆกันนะครับผมได้ใช้กันนะครับผม โอเคนะครับผมทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวกล้องกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับ กล้อง Bushnell นะครับ ตัวนี้นะครับ 3-9 นะครับ คูณ 40 นะครับ EG นะครับผมตัวนี้นะครับ หน้าเลนส์จะอยู่ที่ 40 มิลนะครับผม ท่อจะเป็นท่อ 25.4 นะครับ เป็นท่อมาตรฐานนะครับ ท่อ 25.4 นะครับผม การปรับบนล่างนะครับ ซ้ายขวานะครับ จะเป็นแบบปรับในนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับ ปรับแบบนี้นะครับ โอ้โหแน่นมากนะครับ แน่นกึกเลยนะครับผม นี่นะครับผม แน่นมากนะครับ ปรับเสร็จก็ ปิดฝาไว้นะครับผมเผื่อไปเกี่ยวกับกระเป๋าอะไรนะครับ เวลาออกล่านะครับผมปืนอัดลมนะครับ เบอร์1เบอร์2นะครับผมลูกกดนะครับ สามารถติดได้นะครับผมตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ ระยะซูมนะครับจะอยู่ที่3เท่าของสายตานะครับ ถึง9เท่านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม เส้นเล็งจะมีไฟนะครับ มีไฟ2สีนะครับ สีแดงกับสีเขียวนะครับ สามารถปรับได้5 step นะครับผม ความสว่างนะครับผม5ระดับความสว่างนะครับผมของแต่ละสีนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้สามารถปรับสายตาได้นะครับ ท่านที่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับ ปรับสายตาได้นะครับ ปรับสายตาได้นะครับผมตัวนี้นะครับ นี่นะครับ งานเนียนๆนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นเล็งกันเลยครับว่าเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับ ชัดแจ๋วนะครับ ตัวนี้นะครับผม สินค้ามีรับประกันนะครับผม7วันเสียภายใน7วันนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่เคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับผมเส้นเล็งจะเป็นสเกลแบบนี้นะครับ เผื่อกระสุนตกไกลตกใกล้ได้นะครับผม โอเคนะครับผม นี่นะครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ สวยงามนะครับ กล้องตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันครับ นี่นะครับ เวลาเปิดไฟนะครับ นี่นะครับ ต้องปิดตรงนี้ก่อนนะครับ จึงจะเห็นชัดนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ไฟสีแดงนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดสีเขียวให้ดูนะครับ โอเคนะครับผมนี่นะครับ สีเขียวก็ประมาณนี้นะครับ สวยงามนะครับผมเส้นเล็ง ชัดแจ๋วอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ โอเคนะครับผมเบื้องต้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูของแถมกันเลยครับว่า มีอะไรแถมให้บ้างนะครับ ภายในกล่องนะครับ ผมกล้อง Bushnell นะครับ ราคาประหยัดนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ เอกสารการใช้งานนะครับ ผม นี่นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ภายในกล่องนะครับ ผ้าเช็ดเลนส์นะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ใครที่ออกล่าออกอะไรมาก็ต้องได้ใช้นะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อความชัดความใสนะครับ นี่นะครับ ขาจับรางนะครับ ตัวนี้แถมให้เป็นน็อต4 รูเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ 11 มิลทรงสูงนะครับ ตัวนี้นะครับท่านไหนที่ใช้แบบ 20 มิลก็สามารถบอกทางร้านได้นะครับ ผม นี่นะครับ ฝาครอบหัวท้ายนะครับ แบบยางยืดนะครับ ตัวนี้นะครับ ช่วยลดแสงได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้เลยนะครับ ผม โอเคนะครับ ราคาตัวนี้นะครับ จากปกตินะครับ จะอยู่ที่ 1,290 บาทนะครับ ผม วันนี้นะครับ ผมจัดโปรเปิดช่องใหม่นะครับ ผมจะขายในราคาต่ำกว่าทุนนะครับ โอเคนะครับ ขายในราคาต่ำกว่าทุนนะครับ จะขายเพียง 650 บาทรวมจัดส่งฟรีเลยครับจะขายเพียง 650 บาทจัดส่งฟรีเลยนะครับ ผมค่าพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะครับ ผมสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ ผม ท่านไหนเห็นคลิปนี้ก็รีบทักมาเลยนะครับ ผมสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ ผมท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาที่ ID Line นะครับ @jukppp นะครับผม @ นะครับ jukppp นะครับผมอย่าลืมเติมแอดกันนะครับเพื่อนๆพี่ๆวันนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ